สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำการเข้าใช้งาน ตัว siamvalidus นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของ siamvalidus นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์ในส่วนของ อีเมลนะครับ ที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นนะครับหากได้เข้ามาในตัวโปรแกรมแล้วนะครับ เราจะเห็นภาพรวมนะครับของพอร์ตนะครับ อันนี้ผมได้ทดลองในการลงทุนไปละ จำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของแต่ละปีนะครับ siamvalidus เนี่ยเขาก็กำหนดนะครับว่าในหนึ่งปีเนี่ยนะครับเราสามารถลงทุนได้หนึ่งล้านบาทนะครับ ในกรณีของผมเองเนี่ย จาก สูงสุดนะครับก็หนึ่งล้านนะครับ พอมีการเริ่มลงทุนไปละ ห้าหมื่น นะครับ ในส่วนของเงินคงเหลือที่ผมสามารถที่จะลงทุนได้ในปีนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ถัดจากภาพรวมนะครับ หุ้นกู้ที่กำลังระดมทุน อันนี้จะเป็นข้อมูล ทั้งหมดนะครับที่ เราสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ เขาจะบอกตั้งแต่ชื่อนะครับ ของบริษัทต่างๆนะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดให้เราได้ศึกษาข้อมูล ในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนไปนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อบริษัทนะครับ รวมถึง เขาเรียกว่าเป็นประเภทนะครับ อย่างเช่นเป็น working capital นะครับ รวมถึงในเรื่องของเงินทุนที่เขาต้องการนะครับ เขาต้องการทั้งหมดใน ห้าแสน นะครับ อัตราที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยในแต่ละเดือนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการกู้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ เดือน ส่วนความคืบหน้าเนี่ย ก็จะเป็นใครที่ลงทุนนะครับ ลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แท่งตรงนี้ครับ มันก็ จะใกล้กับจำนวนเงินที่เขาขอกู้ ถ้าสมมุติว่าแท่งนี้เต็มก็ไม่สามารถที่จะ ลงทุนได้ ก็มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอแท่งเต็มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปิดเลย ซึ่งในส่วนของระยะเวลาเนี่ยมันมีระยะเวลากำหนดนะ ไม่ใช่ว่า เราจะต้องลงทุนครบ สาม ล้านนี้เสมอไปนะครับ ในกรณีที่วันเนี่ย ที่เขากำหนดว่ามีการ ระดมทุนเนี่ยนะครับ มัน มันถึงก่อนเงินอย่างเช่นเขา เขาระดมทุน วันสุดท้ายละ ยอดในการระดมทุนเนี่ยอยู่ที่สองแสน เอ้ย สองล้าน มันก็จะปิดแค่สอง สองล้านนะครับ จะไม่ถึง สาม ล้านนะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนก็สามารถดูได้นะครับ เลือกดูได้ อ่า จะเป็น working capital นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก อ่า invoice ก็มีนะครับ รวมถึง dealer ต่างๆนะครับ ก็ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ อ่า ส่วนที่มันใกล้จะเต็มนี้นะครับ พอในกรณีที่มันต่ำกว่า ห้าหมื่น อ่า มัน มันต่ำกว่า หนึ่งแสน นะครับ หมายความว่าเราอาจจะต้องเอาทั้งก้อนนะ อย่างเช่นตัว เจ็ดหมื่น หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองกดลงทุนดูนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันจะมีเงื่อนไขว่าการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าลงทุนร้อยสองร้อยอันนี้ไม่ได้นะครับ ลงทุนขั้นต่ำนี่ต้อง ห้าหมื่น นะครับ ในกรณีเนี่ย กรณีที่ยอดคงเหลือเนี่ยนะครับ ต่ำกว่า เก้าหมื่น คือท่านจะต้องเอาทั้งก้อนนะ ต่ำกว่า เก้าหมื่น ท่านจะต้องเอาทั้งก้อนนะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ถัดไปก็จะมีการ อ่า เขาเรียกว่าทำแบบทดสอบนะครับ ผมลอง อ่า อันนี้เห็นไหม มัน มันไม่ได้ มัน เจ็ดหมื่น ใช่ไหมครับ ต้องเอาทั้งก้อน นี่ไปได้ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการติ๊กนี้แล้วก็ยืนยัน มันก็จะตัดบัตร อ่า ตัดในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ ที่เราได้ผูกไว้นะครับ อันนี้ผมยกเลิกไปก่อนนะครับ อ่า ส่วนข้อมูลสมมุติว่าเราสนใจนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ เรื่องของจำนวนเงินที่เราสามารถ อ่า ระดมทุนได้นะครับ ดอกเบี้ยต่อเดือนระยะเวลา หากสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกไปดูข้อมูลได้ เขาจะมี อ่า ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้ ให้เราได้ศึกษาเบื้องต้นนะครับ เราสามารถที่จะมาคลิกในไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นประเภทไหนนะครับผม วันที่มีการเสนอนะครับ วันที่มีการปิดการเสนอก็คือวันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นี้นะ ประเภทเป็นอย่างไร จำนวนเงินนะครับ ที่เขาขอ ขอกู้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่เขามีการให้เรตติ้งด้วยนะ มี อืม มี อ่า อันนี้ไม่ใช่เรตติ้ง อันนี้เป็นวัน วันทำการนะครับ วันทำการก็คือบวกหนึ่งบวกสามนะ ตามวันและเวลาที่เขากำหนดนะครับ และส่วนมีพวก scoring ต่างๆนะครับ ให้เราได้ดู นะครับ เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เอ่อ ควรศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก่อนนะครับ อ่า มีหนังสือรับรองบริษัทด้วยให้ให้เราดูนะครับ เพิ่มความมั่นใจนะครับว่าบริษัทนี้มีตัวตนจริงนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุน ในส่วนของตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เรื่องของประวัติการระดมทุนกับsiamvalidusนะครับ ก็คือบริษัทนี้แหละนะครับ อ่า ผู้ ผู้ที่ขอกู้เนี่ยนะครับ เขาขอกู้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ย จำนวนร้อยกว่าล้านแล้วนะ อ่า จำนวนเจ็ด เจ็ดสัญญานะครับ อ่า ก็มีการชำระแล้วเท่านี้นะครับ ยังมีการคงค้างก็คือสัญญามันยังไม่หมดนะครับ อ่า อีกจำนวนเท่านี้นะครับ ก็ ก็ดูตรงนี้เป็น reference ของเราได้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ เป็นพอร์ตนะครับ พอร์ตก็อันนี้ผมลงทุนกับบริษัทตัวนี้นะครับ ที่เป็นระยองนะครับผม อ่า ชื่อ ชื่อระยอง อ่า เปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ต่อเดือนนะครับ อ่า ระยะเวลา สาม เดือนนะครับ วันที่ครบกำหนดก็มกราครับผม ในวันที่ครบกำหนดเดี๋ยวผมบันทึกให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะได้เห็น อ่า ภาพรวมว่าผมทดลองให้แล้วนะครับว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้วันที่ผม อ่า ลงทุนนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบนะครับ เหมือนผม เดี๋ยวนะ เหมือนผมทำรายการวันนี้นะครับ แต่มีการตัด ตัดเงินในวันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในเมนูต่อไปก็จะเป็น ความเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาดูความเคลื่อนไหวต่างๆได้นะ ก็จะมีว่าสรุปว่าเดือนนี้นะครับ มีการลงทุน ห้าหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะสรุปให้เรา มีสองภาษานะครับ มีทั้งไทยทั้งอังกฤษก็เข้ามาดูได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ คำถามที่ถามบ่อยนะครับ ก็จะตอบข้อสงสัยให้กับนักลงทุนเนี่ยได้พอสมควรเลยนะครับ ใครที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็สามารถที่จะเข้ามาทำความเข้าใจนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ความหมายของเขาคืออะไรนะครับ ความเป็นความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ การชำระคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ส่วนบอร์ดน่าจะยังไม่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะอ่าอันนี้ Community เดี๋ยวอาจจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาภายหลังนะครับ แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็นบัญชีข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนข้อมูลต่างๆได้ บัญชีธนาคารต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมครับเพื่อนๆ ก็ลองลงทุนครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าการทำงานต่างๆของ siamvalidus นะครับ เข้ามาใช้งานยากง่ายยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ คนที่จะใช้งานนี้ได้นะครับ ก็ สอง ทางด้วยกันนะครับ ทางแรกนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มของ Finnomena นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ก็โดยตรงกับ siamvalidus ก็ได้อ่าก็เป็นการเปิดบัญชีไป แล้วก็จะมีการ เค วาย ซี การยืนยันตัวตนนะครับ ก็ลองทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ